ค่ะสวัสดีค่ะ
มารีม่าสว ย
ค่ะ
พร้อมไหมคะ พร้อมนะ ไปเนาะ อ่ะมาจ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะตอนนี้
ค่ะ ปกติค่ะ
<laughs> โอเคหลังจากที่เราได้มีการโพสต์ไปเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็ปกติค่ะ ก็ทัวร์ลงตาม <chuckles> ตามมิสทัวร์ของเรา ใช่ก็ฟีลนั้น
จริงๆคิดไหมคะว่ามันจะเป็นดราม่าใหญ่ขนาดนี้
เออ
ไม่ค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา แล้วซึ่งตอนนั้นเราก็เหมือนกำลังขายของ มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา
อืม
แล้วคราวนี้เหมือนเขาก็พิมพ์มาด่า พิมพ์มาแซะเรา เราก็เลยรู้สึกว่า อ้าว ทำไมพิมพ์มาแบบนี้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เราก็แค่ โต้ตอบกลับไปแค่นั้น
จริงๆตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโพสต์อะไรไปอย่างนั้นคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทำไมคุณถึงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเราก็โพสต์ของเราปกติ เหมือนแบบ ต้องพูดตามตรงว่าโพสต์แรกอะ อันนั้นน่ะ ม่าแซะจริง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราขายของของเราอยู่ดีๆ
อืม
แล้วคุณเริ่มก่อน คือมันจะไม่มีประเด็นเลย ถ้าสมมุติว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเราก็แค่ขายของของเรา แล้วอยู่ดีๆคุณก็มาโพสต์ มาพูด มาแซะเรา เราก็เลยพูดกลับว่า ถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาเอามาเปรียบเทียบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้อีกโพสต์หนึ่งก็คือม่าก็โพสต์ประมาณว่าเราก็อยากจะขายของ พอเราโพสต์ขายของปุ๊บ อยู่ดีๆก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมา
อืม
ใช่ เขาก็แบบมาพิมพ์แบบนั้น ซึ่งเราก็แบบ
อืม
เอ๊ะ ทำไมอะ <chuckles> คืออะไร
อืมไม่อยากทราบถึงสาเหตุในการที่เราโพสต์ไปตอนแรกว่าทำไมอยู่ดีเราถึงได้ตัดสินใจที่แบบจะโพสต์ออกไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะหลายคนเขามองว่าเราทำเพื่อเอาใจบอสณวัฒน์อย่างงี้ไง
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เพราะว่าเอาตรงๆนะคะ ก็คือเวทีใครใครก็รัก เพราะว่าม่าโพสต์ไป
อืม
สองโพสต์โพสต์แรกก็คือเราแซะจริง
อืม
เราโต้ตอบกลับจริงเพราะว่าคุณแซะเรามาก่อน
อืม อืม อืม
คุณเหมือนแบบด่าเราอะ ด่าเวทีเราเสียหายๆ ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เราแค่ขายของของเรา
อืม
แล้วแน่นอนค่ะว่าปลาสลิดของเราเนี่ยมันก็ทำให้ถึง50 ล้าน 60 ล้าน เผลอๆไปใน100
อืม
ล้าน
อืม
ใช่ แล้วคราวนี้เหมือนเราก็แบบเราไม่ยอมนะ เรารักเวทีของเรานะ เราก็เลยโต้ตอบกลับไปว่าถ้าคุณทำไม่ได้เท่าเราอะ คุณก็อย่ามาพูดอย่ามาแซะอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้อีกโพสต์หนึ่งก็คือม่าก็พิมพ์แค่ว่า
อืม
ม่าอยากจะขายเผือกทอด
อืม
เพราะว่าเราก็เห็นเหมือนมันมีโพสต์ขึ้นมาพอดีว่าแบบ เผือกทอดไหมคะอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลยบอกว่า
อืม
เออ งั้นก็น่าขายนะ ถ้าขายเผือกทอดนี่อาจจะรุ่ง สักพักหนึ่งมันก็มีเพจจริงๆ
อืม
พอมารู้ทีหลัง ตอนแรกม่าไม่รู้ด้วยซ้ำเขาว่าเขาเป็นเพจนางงาม
อืม
พอมารู้ทีหลังว่า อ้าว ทำไมเพจนางงามอ่ะ ถ้าคุณเป็นเพจนางงาม เหมือนการเป็นเพจ เหมือนการเป็นสื่อ การเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ คือคุณจะต้องพูดในสิ่งที่แบบเป็นแฟกต์ คุณไม่ควรที่จะมาด่าหรือมาอะไร กับตัวนางงามเลย คือหรือแม้กระทั่งแบบมาแสดงความคิดเห็นที่มันไม่น่าจะแบบ
อืม
ไม่น่ารักออกมา เพราะว่าคุณเป็นสื่อ
อืม
คุณเป็นเพจ จริงๆ คนฟอลก็เยอะนะคะ แต่ <laughs> ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาพิมพ์แบบนั้น เราก็เลยแบบตอบกลับไปใน feeling ตอนนั้นว่าแบบ อ๋อ หมายถึงคน ยืนตบมือที่นานาชาติเหรอ
อืม
ซึ่งอยู่ดีๆมันก็เป็นประเด็นขึ้นมา
อา
ทั้งที่
ประเด็นนี้คนเลยอยากรู้ค่ะมากว่า
ใช่
มาโพสต์ถึงใคร
ไม่ได้พูดถึงใครแบบการเจาะจงค่ะ เพราะว่าใน feel นั้นก็คือแบบอ๋อหมายถึงคนที่ไปนานาชาติใช่ไหมคะ คือคนเนี่ยอาจจะหมายถึงแม่มาอาจจะหมายถึงพี่เลี้ยงอาจจะหมายถึงนู่นนี่นั่น ใครก็แล้วแต่ที่ไปนานาชาติแล้วยืนตบมือ เพราะมันไม่ได้มีคนเดียวใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ มันไม่ได้มีแบบคนคนนั้นคนเดียว ซึ่งม่าก็เลยรู้สึกว่า หรือเขามีอคติกับเราหรือเปล่า เขามีอคติกับเวทีเราหรือเปล่า คุณถึงแบบได้ไปโยง แบบนั้นขึ้นมาทำให้มันมีประเด็น เพราะว่าจริงๆ ถ้าคุณไม่โพสต์หรืออะไรอ่ะมันก็แค่เป็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่เราก็แค่โต้ตอบกลับไป
งงไหมคะพอโพสต์แบบนี้แล้วคนไปโยงเวที
หนูก็งงค่ะ ก็คือแบบโอเค มันอาจจะเป็นแบบที่ม่าคิดเลยว่าสงสัยเขาน่าจะมีอคติกับเรามากๆแน่ๆเลย เขาถึงได้แบบจุดประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราไม่เคยที่จะพูด เราก็ไม่เคยที่จะกล่าวถึง เวทีนั้นหรือคนคนนั้น
อืม อืม
แต่มันก็มีแบบเหมือนเพจเพจนึงอะไรเงี้ยมันก็มาบอกว่าทำไมกล้าโพสต์แล้วไม่กล้ายอมรับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ ยอมรับค่ะว่าไม่ได้พูดถึงใครหรือไม่ได้พูดถึงเขา อันนี้คือยอมรับ แล้วมันก็มีก็คือตอนแรกอะมันก็เหมือนแบบโอเค เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราทะเลาะกันสักพักหนึ่งเริ่มโยงกันไปเรื่อยๆใหญ่ใหญ่โตจนมันเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ
อืม อืม
เริ่มลาม
อืม
ลามแบบลามปามไปถึงครอบครัวก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเดี๋ยวนะคุณเราแค่โพสต์เราแค่โต้ตอบกลับที่คุณคอมเมนต์มาแต่กลับกลายเป็นว่าคุณมาด่าแบบครอบครัวเรา แล้วมันมีอันนึงไม่น่ารักมากเลยก็คือ คือเข้าใจนะคะการที่ขุดรูปเก่าๆของม่ามาม่าไม่ว่านะเพราะว่าเราก็ยอมรับว่าเราทำศัลยกรรมจริงเราเปลี่ยนแปลงจริงๆเวที Miss Grand ทำให้เราเปลี่ยน เวทีนี้คือการมอบโอกาสให้เราแต่คุณเอา รูปเรากับครอบครัวค่ะญาติแล้วคุณไปพูดไม่น่ารักอะเหมือนแบบ3 รุม 1หรือเปล่าคืออะไร <chuckles>
อืม
อันนี้ไม่น่ารักแล้วก็เริ่มมีคอมเมนต์มาว่าแบบ จะคุยจะพิมพ์จนกว่าพี่จะเป็นซึมเศร้าอะอะไร <chuckles> ใจเย็นๆค่ะแบบอยากจะให้พิมพ์หรืออยากจะให้ทำอะไรแบบมีสติด้วยใช่แล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นก็คือมีคอมเมนต์แบบคอมเมนต์เสียหายๆเยอะมากขอให้แช่งให้เป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอ๊ะ <chuckles>
อืม
มันไปไกลเกินไปแล้วใช่
แสดงว่ามีโอกาส
อันนี้ก็เลยเป็นที่เราทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะฟ้อง
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติการที่เราแบบทำอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณมาพิมพ์แบบไม่น่ารักอะอันนี้คือไม่น่ารักแล้วคือถ้าสมมุติอยากบางคนน่ารักมากแค่พิมพ์กลับมาว่าพี่ไม่รู้หรอกนะว่าหนูหมายถึงอะไรแต่ว่าก็อยากจะให้หนูแบบ โพสต์แบบนี้มันไม่น่ารักนะเพราะมันกระทบหลายคนอันนี้เราเข้าใจแล้วเราก็ได้พิมพ์ออกไปแล้วบน Social Media ซึ่งตอนแรก Trend ทวิตของม่าติดเป็นแสนแล้วคนในทวิตคือทุกคนน่ารักมากทุกคนเข้าใจแล้วเขาก็หยุด trend เพราะว่าหลังจากที่เราได้โพสต์คอมเมนต์ออกไปแล้วใช่ไหมคะที่เป็น paragraph ยาวๆอะค่ะทุกคนคือเข้าใจแต่ไม่เข้าใจก็คือทำไมติ่งเนี่ยยังถึงยังพูดถึงเราอยู่ถึงยังมาด่าเราอยู่ถึงมาพูดเสียๆหายๆกับเราอยู่ก็เลยคิดว่าสงสัยเขามีอคติกับเราแล้วแหละ
ไม่ย้อนไปถามเรื่องที่ว่ามาจะฟ้องตอนนี้ข้อมูลหรือว่าการรวบรวมในของมาไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วเอ่ย
ใช่ อ๋อ เอกสารไปเยอะมากๆเลยค่ะก็คือมีมากกว่าแบบตอนนี้เผลอๆมีเป็นร้อยคนแล้วมั้งคะที่แบบมาอันนั้นใช่ก็คือแคปไว้หมดแล้วแล้วก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะเตือนเฉยๆแต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าเราน่าจะฟ้องจริงๆเพราะว่าคุณเริ่มแบบลามปามไปถึงครอบครัวคุณเริ่มพูดเสียหายๆกับเราเริ่มแช่งเรา
อืม อืม
คือบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ไปฆ่าใครตายเราเป็นแค่คอมเมนต์หนึ่งที่แบบอ่ะเราพังความคิดตอนนั้นด้วยความที่ว่าอ่ะม่าก็ยังเขาเรียกว่าอะไรคะ
อืม
อาจจะภาษาไทยเราไม่แข็งแรงหรือเปล่ามาก็ไม่แน่ใจแต่ว่านั่นคือ feeling ตอนนั้นแล้วเราไม่ได้ สื่อเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้อยากจะสื่อไปด่าหรือไปแซะใครนางงามหรือเวทีหรือใครคนไหน เลย
มานะตอนนี้ที่เราคิดไว้ในใจกับจำนวนคนที่เราจะฟ้องเนี่ยตอนนี้เราคิดแล้วว่าเราจะรับคำขอโทษเป็นเงินสดหรือช่อดอกไม้ดี
ใช่ <laughs>
หรือว่าคุยกันที่ศาล
ไม่
หรือคุยกันที่ศาลเลยหรือยัง
เลย
เอาตรงๆนะหนูพูดความจริงนะคือตอนเนี้ยค่ะซื้อบ้าน
ไง
<laughs> พอดีซื้อบ้านอยู่ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือมีบ้านแล้วแต่เฟอร์นิเจอร์อาจจะยังไม่ครบบางครั้งเตียงตู้เย็นตู้เย็นได้แล้ววันนี้มาแล้วเครื่องซักผ้ายังไม่มีก็ไม่แน่ค่ะอาจจะแบบขอพี่คะกรุณาแบบขอเครื่องซักผ้าสักเครื่องนึงได้ไหมอะไรไม่กี่หมื่นไม่กี่แสนแล้วค่ะ
อืม อ่า
คือ100 รายนี่ก็คือตั้งใจจะดำเนินคดี
ดำเนินคดีแน่นอนค่ะก็มีนะคะมีเด็กๆที่เขาก็แบบพิมพ์มาแล้วก็ขอโทษเราแบบพี่คะอันนี้คือเฟซเก่าหนูนะคะที่หนูพิมพ์ไปหนูขอโทษอันนี้เราก็รับไว้แต่ถ้าเราแบบเตือนคุณหลายๆรอบแล้วว่าคุณยังไม่หยุดอ่ะเราก็พร้อมที่จะดำเนินคดี
100 คนที่มีตัวตนกี่เปอร์เซ็นต์
มันก็น่าจะ50-50ค่ะบางคนไม่เข้าใจคือคุณมาแล้วคุณเอาตัวจริงคุณมาคุณก็แบบโอ้ก็คือใจอยู่นะคุณก็เอาตัวจริงเข้ามาเลยคุณก็ด่าเราแบบฉ่ำเลยบนแบบ
อืม
TikTok เหมือนเมื่อคืนมาไลฟ์อะไรเงี้ยเราก็มีกฎของเรานะคะว่าถ้าคุณจะมาเราบอกกันนะว่าเราแคปนะคือเราไม่ได้ไม่เตือนเขานะคะเราเตือนแล้วว่าเราจะแคปถ้าคุณพิมพ์อะไรมาไม่น่ารักอะเราแคปนะเหมือนแบบอ่ะ <coughs> เราก็จะให้เขาเหมือนแบบ ถ้าจะด่าเราเกลียดเราก็ให้พิมพ์หัวใจดำมาก็ไม่ติดให้เกลียดเราก็พูดคำว่าตลกนี่ไม่ติดเพราะว่าเผื่อเขาจะแบบเห็นหนูเยอะๆแล้วเขาจะคิดว่าหนูเป็นคนตลกเขาจะได้เอาไปเล่นละครอะไรเงี้ยนี่ไม่ติดแล้วก็ถ้าบอกว่า ให้พิมพ์คำว่ารักมากแล้วมีอีโมจิมีดแทงอีโมจิแบบมองบนอีโมจิอ้วกอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ว่า
อืม
แต่ถ้าคุณพิมพ์อะไรนอกเหนือมากกว่านี้ที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะ ไม่น่ารักอันนี้ฉันขอฟ้องนะคะแล้วก็ฟ้องจริงๆ
ทางด้านปาปาว่าไงบ้างคะเรื่องนี้
ป๊าป๊าก็ไม่ได้อะไรค่ะป๊าป๊าก็แค่บอกเราว่าใครที่มันแบบมันด่าเราอะไรอย่างเงี้ยก็เต็มที่เลยก็ฟ้อง <chuckles>
มาขออนุญาตย้อนถามไปกับในเรื่องของส่วนตัวของเราเรื่องในบ้านเราเนาะสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้เรากับป๊าป๊าณวัฒน์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ปกติค่ะรักกันค่ะป๊าป๊าก็โทรมาแบบเป็นยังไงบ้างช่วงนี้หนูก็แบบไม่มีอะไรค่ะป๊าป๊าก็คือคุยกันปกติใช่ค่ะเข้าใจกันดี
อืม
ครอบครัวใครใครก็รักกันค่ะ ใช่
ก็คือมีการเคลียร์ใจกันไปนานแล้ว
เคลียร์ใจกันไปนานแล้วค่ะ คือจริงๆอะม่าเข้าใจนะคะ ทุกครั้งที่ป๊าป๊าพูดอะคือเขาสอน การที่ผู้ใหญ่เขาติเขาแบบเขาด่าเราเขาพูดถึงกระตุ้นอะไรเราอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาสอนเรา เขาก็อยากจะแบบ shape เราให้เป็นคนที่ดีขึ้นในสังคม เพราะว่าบางครั้งม่าก็เข้าใจเราไม่เคยทำงานกับองค์กรใหญ่ๆ เราเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบเพิ่งที่จะก้าวเข้ามาสู่วงการนี้เราไม่รู้เรื่องอะไร แล้วคราวนี้เหมือนเขาก็แบบ อยากจะสอนเรา ซึ่งเราก็รับฟังใช่ค่ะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะอ๋อขออีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
เดี๋ยวขอ insert ก่อนนะคะ
อ่าได้
ได้ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้กำลังขาย TikTok ก็คือกำลังแบบอยู่บนโซเชียลมีเดีย TikTok ซะส่วนใหญ่ ถ้าคนไหนอยากจะเข้ามาก็คือแบบว่าฝากด้วย #นาตาม่าขายทุกอย่าง ก็ขายแบบของผลิตภัณฑ์นางงามนี่แหละค่ะ อย่างเช่นปลาสลิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ
โอเคอ่ะ insert หน่อยค่ะ